ป้า เนย ดีใจไหมเนี่ยรู้ไหมนี่อะไรเนี่ย รู้ไหมฮะ โอ้ระวังสไลเดอร์ว้าว ว้าว ไป
โอ้มีลูกบอลด้วย
พ่อนันกับแม่เปิ้ลไม่ใช่เหรอซื้อให้นะแล้วไม่ว่าได้หน้าได้ไปกลายเป็นป้าเยาได้ยังไงลุยลุยคราวนี้ลุย สไลเดอร์โอ้มีชิงช้าน้อยไปด้วย โอ้เนยมีรูปปูมีรูปเต่าด้วยนะ โอ้ยเนยจังเอามืองัดแน่นอนนี่นั่น ดูแล้วมันชอบขันน็อตออกเนี่ย หมุนช่วยพ่อนันก่อนอันนี้วางก่อนค่ะ อุ้ยสาวสุดแดงเนี่ย สีแดงแรงฤทธิ์เสื้อใครซื้อให้เนาะตัวนี้นี่ ฮะ เสื้อใครซื้อให้ตัวนี้จำได้ไหม ไม่ตอบไม่ตอบเลยน้องเนยอ๋อป้าแจม โอ้ยป้าแจมรักตายเลยบ้านแทบจะไม่มีที่เดินละ เนาะเนยเนาะเอารถจักรยานไปทิ้งดีไหมเนย ได้ <laughs> ได้เนยบอก
ได้ ได้
เอาไม่ได้วะโอ้ จินนึกว่าได้ไม่ได้เหรอลูก
เมื่อจังสิกินข้าว
นี่เดียวนะครับเนี่ยชิ้นส่วนแล้วก็สกรูครับแต่มันปัญหามันตัวเล็กไปหน่อย
สิได้
เออมันอ่านแทบไม่ได้เมื่อกี้ก็ลงเรื่องน็อตเรื่องสกรูอยู่
โอ้มันเป็นภาษาอังกฤษนะเนี่ยมันไม่ใช่ภาษาจีนนะเนย
ลบก่อนลบ
ใจ ใจ
ลบก่อนลบก่อนลบก่อน
เด็ก
ถูกไหมนี่ประกบถูกไหมเนี่ยถูกไหมอ่า ไปจับนู่นจับนู่นใส่คานใส่คาน
อันนั้นใส่พี่หมี
โบ้สไลเดอร์ <laughs> เอาน็อตมาเล่นสไลเดอร์แล้ว ปล่อยลงมาพี่เต่าปล่อยลงมา เว้ย
ออกไปก่อนมันจะประกอบไม่
<laughs> ความสนุกสนานความวุ่นวายจะบังเกิดโอ้โอ้โอ้ช่วยพ่อนันก่อนช่วยพ่อนันก่อนต่อบันไดก่อน ช่วยพ่อนันต่อบันไดก่อนนะ โอเค อย่าเพิ่งเอาเข้าเดี๋ยวเอาเข้ากันต่อบันไดก่อนนะครับ
ใจ
อ้าวโอเคได้บันไดแล้ว โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งใช่ให้ไปยิงขันน็อตก่อน ว้าว
ตายน้ำล้น
เดี๋ยวระหว่างประกอบเอาให้พี่เต่าเล่นได้ก่อนพี่รถเต่าอ่าหมุนหมุนน็อตก่อนเก้าอี้ชิงช้า
อืม
อ่า ว้าว เอา ทดสอบระบบดิสไลเดอร์นะ มา มาเร็วมาเร็ว เอาขาลงมาก่อนพาไปเล่นแล้วจุด ฟังแต่เสียง ฟังแต่เสียง ป้าลุงจะเล่นด้วยได้ไหมเนี่ย ฮะมองมองมอง โอ้เล่นสไลเดอร์ ยอบแล้วยอบแล้ว เอาอีก ชิงช้าแกนเผามา เออ เอามันต้องเข้ารูมัน สุดละโอเคตรงนั่นตรงแล้ว เออมันมีมันมีต้องมีใส่น็อตอยู่มั้ยยึดไว้
นี่มันต้องล็อกอีก
มีน็อต
เออมีน็อตอีก
โอ้
ไหนไหนอันนั้นล่ะ
พี่หมีนะนี่นะที่พี่หมีนะตัวเองนะขึ้นไม่ได้แล้วแหละ
อันนี้
อันนี้มันอยู่ข้างล่าง
หืม
เออเนี่ยเนี่ย
อ๋อมันเป็นฐาน
เออฐานมันฐานฐานตัวเนี้ย
ฐานไม่ให้ ไม่ให้ล้ม
ยึดไว้
สองข้างอ๋อมีสองด้าน เห็นบ่ไอตัวเนี้ยมันโตแล้วไงมันเป็นเด็กโตแล้วเนี่ยตรงนี้มันต้องเอาออกเนี่ย นะ เพราะว่า มันเกะกะเวลามันนั่งขึ้นลำบาก ต้องเอาออก อย่าเพิ่ง เขาจัดแจงเฉยๆเขาประกอบก่อนเดี๋ยวหาสถานที่อีกทีหนึ่ง โอ้นี่คลิปล็อก
ก็เลยว่าป้ายาวซื้อให้
ปะยาวได้เครดิตเลย ต้องเก็บตังค์กับปะยาวได้ไหมเนี่ยฮะ
เท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่ชุดนี้
พัน หก
พันหกร้อยบาท ไปชวนหมู่มาเล่นเด้อ
เพราะว่า ตามร้านอ่ะมันสามพัน
ไปชวนลูน่ามาเล่นด้วยไปชวนพี่บูมีมาเล่นด้วยมันจะได้คุ้ม
ขึ้นนั่งแบบใดอันนี้
เข้าใจไหมคะว้าวรถเต้ามาเล่นไอชิงช้านี่นะ
เอาพี่หมีสิลูกเอาพี่หมีไปใส่
เออ อ่าเก่งมาก <laughs> เสร็จแล้วเนยเนยเนยมีชุดบาสด้วยหนึ่งสองสามโอ้ยชุด ชุดเอ
นี่อันนี้มันจะอยู่ มันจะอยู่
อลูกบาส
มันจะมีเพลงกล่อม
โอ้ยมันจะตายเพราะพี่หมีนะเอาพอปล่อยพี่หมี
เอาพี่หมีลงก่อนได้ไหม
เอามีสติกเกอร์ด้วยติดไหนเนี่ย
พี่หมีลงก่อน
ติดเลยไหม เอาติดให้มันติด
ต้องยกไอ้นี่เลื่อนมาใหม่
แถมอันนี้เพลงด้วยนะ แต่ว่ายังไม่มีฐาน เรียบร้อยแล้ว
ไปนั่งชิงช้าไหม ต้องเล่นสไลเดอร์กับไปยาเนาะไม่ยังเฮ็ด
<laughs> ไม่ชอบจริงจ้า ไม่ชูในจังตัวเล็ก สู่สไลเดอร์ เอ้ย เอาทั้งบัสเอาทั้งพี่หมีบัดนี้ เอาเอาเอา
บัดนี้ห่วมสิทิ่มเด้อบัด
เอาปล่อยพี่หมีลงมาก่อนทีลูก ดูการ์ตูนเยอะมันเป็นอย่างนี้เหรอฮะ
ยังยังไปยัง
เอาหนึ่งสองสาม ไป
หลอกป้าโต
ดึกดึกมาน่ะป้าลุงจะแอบเล่นสไลเดอร์นะ
ชิงช้าไหมคะ
เนยต้องมานอนกับป้าลุงนะอย่าบอกให้
อาจารย์จะขึ้นอันนี้อย่างเดียวเหรอคะ
เล่นเอาจนเบื่อคนละไป
หนึ่งสองหนึ่งสอง
ปล่อยปล่อยปล่อย เอาอีกแล้ว ฟ้องอีกแล้ว